بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีนั้นก็จะเป็นผู้ที่ดูแลครอบครัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านอัสวัดบินยะซีดรอฮิมะฮุลลอฮ์ซะอันตุอาอิชะฮ์มากานันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัสนะอูฟีบัยติฮิ ก็คือซอฮาบะห์เนี่ยมาถามภรรยาของท่านนบีว่าเวลานบีอยู่บ้านเนี่ยนะครับนบีทำอะไรบ้างนบีช่วยอะไรบ้างกอลัตกานะยะกูนุฟีมิฮนะติอะฮลิฮิตะนีคิดมะตะอะฮลิ ฟะอิซาฮะดะรติศศอลาคอรจะอิลัสศอลาบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี ท่านหญิงไอชะห์เล่าว่า ท่านนบีเนี่ยจะเป็นคนทำงานบ้านช่วยเหลือครอบครัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเย็บผ้าการรีดนมแพะ แต่เวลาถึงเวลาละหมาดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะออกไปละหมาด หะดีษบทนี้นะครับเป็นการบอกให้เราได้รับรู้ว่า หน้าที่ของสามีก็จะต้องช่วยเหลือครอบครัวภาระหน้าที่ก็เรียกว่าแบ่งเบาภาระ ภรรยาบ้างแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ช่วยเหลือท่านหญิงไอชะห์นะครับเย็บผ้าเย็บรองเท้านะครับหรือว่ารีดนมแพะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น แบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม